เสมเสมอยู่ไหม
ครับผม
โอ้โหไม่ได้มากันนานเลยสวัสดีสวัสดีสวัสดีแฟนๆสมาชิกนะเสม
ครับสวัสดีครับผม เชิญครับเชิญ
อ๋อหือ ทำอะไรครับเนี่ยรับมีดอีกแล้วเฮ้ยรับ อ๋อ
รับซิว
รับสิวอ๋อนี่ ใช้หินเลยเนี่ย สุดยอด
หินรับซิวครับ
อืม โอ้โห รับจนเหลือก้อนแค่เนี้ย จะมาพาเพื่อนๆเขาคิดถึงต้น
ตอน
หมากเม่า
ครับ
เลยจะ พาไปดูหน่อย
สบายเลยครับ
ขอทวนเวลานะเสมนิดนึง ต้นนี้อลังการ เจอแล้วต้นเดิม หมากเมาต้นแดงยังอยู่ไหมครับ
อยู่
ต้นนี้กำลังงามเลยนะตอนนี้
ก็ฤดูแล้งก็ยังไม่ค่อย เท่าไหร่แต่ก็คือว่าโอ้โหนี่ก็น้ำไหล
โอ้ช่วงเดือนเมษาเป็นไงบ้างที่ร้อนจัดๆนะ
น้ำกิก
แห้งกักเลยสิดิน
ไม่แห้งครับที่นี่ไม่แห้ง
ออดไม่แห้งนะ
ครับ
ต้นนี้
บ้านผมไม่เคยน้ำแห้งครับ น้ำลดตลอด
ดู เข้าใจทำนะเป็นชั้นเป็นชั้น
นี่เพิ่งจะ ลดเสร็จเมื่อกี้นี่เองเดี๋ยวก็อีกสัก2 ชั่วโมงก็ลดเที่ยว เว้น2 ชั่วโมงลดที
เอาเรื่อง
ช่วงนี้ ภายใน3-4 เดือนเนี้ยก็คือเนี้ยมันจะน้ำใช้เยอะกินเยอะ คือมันก็ไม่ได้กินน้ำเยอะแล้วครับแต่อากาศมันร้อนน้ำมันจะแห้งไว
ใช่มันระเหยไปนะ
แล้วเฮ้ยไหวก็ไม่มีน้ำไปเลี้ยงใบ
เดินเตะหินอีกแล้ว มัวแต่ดูกล้อง กำลังสวยเลย
หมักเมาเลี้ยงง่าย เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะทนทาน เป็นไม้พื้นเมือง ไม้พื้นบ้านที่มันทนนะครับ เหมาะกับสภาพบ้านเรา
ที่ร้อนๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่ เหมาะกับสภาพบ้านเรา
หมักเม่ากับหมักเล็กหมักน้อยอะไรอันไหนทนกว่ากัน หมักเม่าใช่ไหม
มาก
หมักเล็กหมักน้อยนะ
ครับ
อ๋อ นั่นตัวอึดเลยนะ
หมากเล็กหมากน้อยจะทนกว่า
อืม
หมากเล็กหมากน้อยก็เหมาะกับสภาพบ้านเรา
อืม
ไม้ที่เหมาะกับสภาพบ้านเราไม้ในพื้นที่บ้านเรา
ไป
ถ้าต้องการจะเล่นไม้ในประเทศเราเนี่ย
ส่งเสริมเลยใช่ไหม
ก็ ดีกว่าเล่นไม้นอกทำไม้นอกมันจะไม่ค่อยทน
นี่กิ่งเขาเริ่มต้นนี้กิ่งเริ่มใหญ่แล้วครับ
เพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อน ไม้พื้นเมืองมันก็จะทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศบ้านเราได้ดีกว่า
พาดูจิ๋วๆ ตะโกนนะเสม นี่ต้นนี้เคยถ่ายไป อันนี้ยังไม่ตัดใช่ไหมครับเนี่ยหรือรออีก
ตัดไปแล้วครับ
นี่ตัดแล้ว งามดีจังเลย
ตัดไปต้องหุ้นแหละ
ใบเขาสวยนะต้นนี้
ต้นนี้ใบออกเสี้ยวหลด มีต้นยังอยู่ล่างบ้านใบที่ชมพูเลยครับยังไม่ได้เอามาโชว์
ยังไม่ได้โชว์
ยังไม่โชว์
ยังไม่โชว์ แม่มีนี่ด้วยนะครับชวนชม แหมเข้าใจเข้าใจ
ชวนชมมีซ่องต้น
<laughs>
เห็นเขาเล่นกันก็ ไปห้ามาเล่นมั้ง
เออมันเป็นโคโซไปแล้วหรือชวนชมตัวนี้ สวยสวย กระถางตื้นด้วย
มีซ้ำดิมีซ้ำมีเพื่อนให้มาต้นหนึ่ง มีซ้ำต้นซ้ำต้น
ไปหากระถางที่ไหนมาครับเนี่ยกระถางชวนชม แบรนด์ดีจัง
กระทั่งก็ตามลานกระทั่งทั่วไปครับ
ไม่เคยเจอนะแบบนี้เป็นแบรนด์ โอ้เดี๋ยวนี้มีบ่อน้ำแล้ว
บ่อป่าบ่อไอ้นี่ไว้ เอาไว้เอา ทำน้ำรถบอนไซนะครับ ไว้ทำเมือกปลา
อ๋อเมือกปลา
เมือกปลามันก็มี
มี
เมือกปลาคาร์ฟจะดี
เนี่ยเอามาลดต้นไม้นี่นะ
รถบอนไซครับ
อืม สูตรเด็ด
ส่วนใหญ่จะใช้เมือกปลาคาร์ฟ ตอนแรกว่าจะเอาปลาคาร์ฟมาลงเหมือนกันนะ ไปทำมา เอาปลาดุก
ถูก
ปลาดุกก็ดีเมือกปลาดุกก็ดี
อืม
เมือกปลาดุกเมือกปลานิลแล้วก็เมือกปลาคาร์ฟเมือกปลาคาร์ฟอันดับหนึ่งถ้าต้นอาจจะเป็นเมือกปลาคาร์ฟจะดีแต่ไม้บ้านเราก็น่าจะเมือกปลานิล
นี่นะ นี่นะที่ในบ่อนี่นะตอนนี้นะ
เอาไว้เอาเมือกปลา ก็ซ่องวันดูทิ้ง
อืม อื
ซ่องวันก็พรุ่งนี้ก็สลับเป็นบ่อปลานิล
ม
นะ
อ๋อมีสองบ่อ
มีสองบ่อกำลังจะเพิ่มอีกบ่อนะ
เออเข้าใจทำเนาะ
ก็จะถ้าช่วงเมษาช่วงอะไรเนี่ยจะส่วนใหญ่จะใช้เมือกปลารด
เป็นบ่อง่ายๆใช้ผ้าใบใช่ไหม
ก็ผ้าใบครับ
อืมไป นานๆมาชมสวนกันหน่อย ไกล
ธรรมดาผมใช้อยู่4 บ่อ ใช้อยู่4 บ่อหม้อบ่อเมือกปลาเนี่ยใช้4
อืม
บ่อในการเป็นปุ้ยบนใส่ แต่ก็จะให้สลับกับน้ำธรรมชาติครับ จะไม่ได้ลดประจำ
อ๋อ
เป็นน้ำเมือกปลาลด สลับ
อืม มาริวันนะเสมครับตรงนี้มาริวัน โอ้กิ่งใหญ่แล้วเนี่ย
ก็เริ่มเข้าฟอร์มนะเร
อืมิ่
มเข้าฟอร์ม
นะมีแค่นี้พอนะ
แค่นั้นแหละ
พลิ้วๆแล้วตรงนี้นิดนึงใช่ไหม
แค่นั้นแหละครับ
ต้นนี้เห็นแล้ว มันใช่อ่ะ
ไม้ yamadori
อือหือ ต้นรักต้นหวงนะเสมซะด้วยต้นนี้
ก็อย่างไม่ถึงกับตัวหนักตัวน่วงยัง
แม่
มีถ้วยกว่านี้แต่มันยัง
แม่
ไม่โชว์ เอาไว้ดูส่วนตัวครับมีผมมีซ้อนไว้ดู
แม่เข้าใจวางคู่กันสองต้น
แต่ต้นนี้แค่ว่าทำโชว์ไว้แค่นั้นเองเอาไว้เล่นๆสนุกสนุก
อืมอืมอืมมีคน
สนุกคนเดียว
อยู่คนเดียว
คนเดียว
ดู ดิครับ มัดเป็นเกลียว
ครับไม้yamadoriมันจะได้
นะได้อารมณ์
ใช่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 
ทรงก็จะเป็นแบบ ธรรมชาติธรรมชาติเหมือนกับอยู่ตามป่า
ใช่ใช่
เอ๊ะไอ้ต้นนี้ต้นอะไรนะ
ใช่ครับ
เนี่ยที่ปลูกใบเนี่ย
อ๋อมันญี่ปุ่น
มันอ๋อมันญี่ปุ่นเหรอ
ครับ มันญี่ปุ่นก็
อ๋อมีสวนผักด้วย
อันนี้เป็นผักออร์แกนิกครับ
เศรษฐกิจพอเพียง
ไม่ใช่ เป็นผักออร์แกนิกปลูกไว้กินเอง
เออโอ้โหนี่มีบ่อปลาด้วยเดี๋ยวนี้โอ้โหไม่ได้มาตั้งนาน
อันนี้บ่อหม้อบ่อเอาเมือกปลานิล
อืมมะเขือนี่
เมือกปลานิลไว้สำหรับรถ
ไอเดียดีนะเนี่ยไม่ต้องขุดดินด้วย
บอนไซ เฮ้ยแต่ช่วงเมษาผมจะต้องใช้บ่อน้ำบ่อนี้แต่พอน้ำผมก็เหลือหมด
อ๋อ
ผมจะใช้แค่ช่วงเมษา ทำทุกปีครับ เพราะมัน
จะขอ
ใช้อิฐบล็อก แล้วก็ผ้าใบวาง แล้วก็ปลาเลี้ยงช่วงเนี้ย
เดี๋ยวเดินไปดูหน่อย สนใจสนใจ สนใจบ่ออ๋อนี่ก็ ดงมะลิวัน
มะลิวัน
มะลิวันทั้งนั้นเลย อื้อหือ ดีนะเนื้อที่เยอะดีที่บ้าน ทำบ่อทำอะไรได้แจ๋วเลย ดีร่มเย็นดีสดชื่น
ใช้น้ำเมือกป่า
อืม
ว่าน้ำจะซ่องวันผมจะใช้รดต้นไม้ทีซ่องวันรดที ซ่องวันจะใช้ในบ่อนี้
อ๋อแล้วเสียงก็ปั๊มตรงนี้เอาขึ้นมา
ใช่ครับปั๊มตัวนี้ไว้สำหรับปั๊มดูดน้ำในบ่อปลา
อื้อหือครบวงจร ข้างหลังอะไรครับเนี่ย
อันนั้นเป็นข้าวครับ
โอ้โห
ข้าวออร์แกนิก
โอ้โห นี่ประมาณ
ไปดูได้ครับเรามันจะข้ามมาเดินข้าม
3 เดือนได้กินไหมเนี่ย
ครับครับ3 เดือน
แล้ววางแผน
ทีนี้เป็น กข้อ43เป็นข้าวไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเพราะว่า ทำไส้พันธุ์ไว้แล้วไม่มีแมลงกินแล้วก็ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี
แล้วน้าเสียมทำยังไงเนี่ยเอาพลาสติกรองไว้
พลาสติกรองก้นรองก้น
ให้น้ำมันขัง มีไม่มีรู
มีรูข้างล่างครับ
อ๋อแต่รองไว้เหมือนกัน
รองไว้ไม่ให้น้ำมัน ระบายมาก
อ๋อ ไม่ได้มานานแล้วปลูกข้าวกินเองแต่แล้ว สุดยอดเลย
โอ้นี่ก็กำลังจะอีก100กระมัง
อือฮึ
กำลังจะขึ้นอีก100กระมัง อันนี้เพิ่งจะดำไว้ได้สักอาทิตย์หนึ่ง
โหเกษตรกรตัวจริง แหม
ก็ปลูก
สุดยอดนับถือ
ไว้กินเองแล้วก็ซี่กินเองผมไม่ค่อยผมกินอาหารออร์แกนิกผมไม่ได้กินอาหารตามที่เขาขายทั่วไป
เออเออเออ แล้ววางแผนจะไปสีที่ไหนเนี่ย
ก็เครื่องซี่ก็คงจะ ซื้อเอง
อืมอืมอืม
เครื่องซี่มันมีตัวเล็กๆแล้วมันจะแยกลำและแยกปลายให้มันมีค่ายครับใน YouTube มี
อ๋อ เออนะเสมเขาทำอะไรเองหมดทุกอย่างนะอืม
ครับเครื่องซี่มีค่าย
อืมอืมอืม
ตัวเล็กๆไม่ใหญ่หรอก
โอ้สุดยอด นะเสมนี่สุดยอด
มีทุกอย่างครับเดินออกไปมีกันแล้ว
มามา
มะเขือเทศเพิ่งเริ่มออกดอก
แหมวันนี้พา มาชมสวน ลึกๆกันเลยวันนี้
แต่ละแน่ไอ้นั่นผักกาดข้าวมะเขือเทศมันญี่ปุ่น ผักบุ้ง แตงโม
ไปเอาเม็ดที่ไหนเนี่ย หรือว่าไม่ใช่ของเจียไตใช่ไหม มันจะมี
อะไรนะครับไอเนี้ยแหละครับไอนี้ก็เป็นที่เราซื้อมากินน่ะ
เม็ดมันอะ อ๋อใช้วิธีแบบซื้อมากินแล้วก็เพาะเม็ดเอา
เพาะเมล็ดเอา
อืม
อีนั่นแตงโม
ที่ผมถ่ายนี่นะ
ครับแตงโม
ไม่ทำไมใบมันอย่างนี้อ่ะ
นะครับใบแตงโมกำลังออกดอกแล้วมา เขาติดลูกแล้วเราต้องใส่เปให้
อ่าอ่าอ่า
คือต้นหนึ่งเราจะเอาแค่ลูกเดียวครับ
อืม เออความสุขดี ดอกก็สวย
แล้วก็ยังมีอีกล่างบ้านเข้าไปนู้นก็จะเป็นผักอย่างเงี้ยผักออร์แกนิกหมด
อืม
อยู่ล่างบ้าน
แปลงใหญ่เลยใช่ไหม
ก็มันเป็นอย่างเงี้ยครับผมทำอย่างเงี้ยผมไม่ได้ทำเป็นแป้งผมทำเป็น อย่างละ
<coughs>
ชนิดละสองสามต้นผมไม่ได้ทำเยอะ
เจอแล้วครับต้นไก่ใบแดงใช่ไหม
หมักเมา
ต้น เอ้ยอ๋ออันนี้หมักเออหมักเม่าหมักเม่าหมักเม่าต้นที่ว่าแดงจัดๆนะ
ครับ
นี่เขาจะแตกใหม่แล้วใช่ไหม
ครับ อันนี้เอามาคัดยอดเนี่ย กำลังเริ่มจะทำอยู่
เออเออเริ่มจะเป็น มีทรงมี
เริ่มทำเริ่มให้ดินใหม่แล้วก็ กำลังจะทำธาตุล้าง
เห็นก้อนหินยัดๆอยู่
ครับ ทับรากไว้ให้มัน
ก้อนเนี้ย
อ๋ออันนั้นดัดกิ่งไว้ครับ
ทาง
แค่กิ่งนี้มันทางแยกออกมา
อืมไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ก็ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ
อ๋อ
ตอนนี้ที่ว่าใบแดง
เนี่ยเพื่อนๆถามหากันอยู่ต้นนี้
แดงแป๊ดเลย
เออใช่ต้นที่ถ่ายแดงแป๊ดน่ะ
นี่มันเริ่มไอ้นั่นแหละเพราะว่ามันแตกมาได้ระยะนึงเนี่ย แตกใหม่ๆแดงแป๊ด
ตอนนี้ เนี่ยรอยแดงยังอยู่ อืม
ที่ว่าแดงแดงอย่างเชือกเนี่ย <laughs> แตกใหม่ๆอย่างเชือกเนี่ย
อ่า ใช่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  อืม
มันจะดีเวลาเราไม้มันเต็มฟอร์มอะแล้วเราเวลาเราตัดใบทิ้งหมดแล้วเขาแตกใหม่มันจะซี่แดงทั้งต้นเลย
อืม
คือเขาได้เปรียบ
แฟนๆก็ถามหาด้วยว่าได้ชำได้อะไรไว้เปล่าหรืออะไรเนี่ย
ความสวยงาม อ๋อไม่ได้ทำเลยครับ
ไม่ได้ชำเนาะ
ครับ
อืม
คงจะเอาไว้ต้นเดียวแหละ
อืมอืม เห็นเพื่อนๆก็ถามหากัน
<laughs> มีมันก็มีอยู่ในธรรมชาติแล้วครับต้องไปเดินห้าเอา
อันนี้แหละครับ ต้นใหม่หรือว่าต้นเดียวกัน
ก็รากมันนะครับ
รากมันแตกขึ้นมาใหม่
ครับรากมันแตกขึ้น
อืม
มันเป็นไม้ที่ว่า
ตัดไปทำจิ๋วๆนี่แจ๋วนะ
ใช่เวลารากที่มันติดดินอยู่อย่างเงี้ยบางทีมันก็แตกขึ้นมาเนี่ย ตามรากด้วย
อืม
เป็นไม้ที่ไม่เรื่องมากอะ <laughs> รอดง่าย
ไหนมีอะไรเค้นกันด้วย
ๆก็อีกสักพักก็คงจะเริ่มทำทรงทำฟอร์มมัน
ตอนนี้จะวางแผนไว้ยังไงประมาณไหนยังคร่าวๆได้ไหมครับ
ยังไม่บอก
ยังไม่บอกไต่ใช่ไหม
<laughs> ยังครับ
บางทีเห็นอย่างนี้นะถ่ายไว้ มาดูอีกทีอ้าวเป็นอีกทรงหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
นักเสพนี่ก็ชอบ หลอกผมอยู่เรื่อยเลย
หลอกไว้
หลอกคนดู
ให้งงไง
เอาให้งงว่า
ใช่ใช่บางคนมาว่าคิดว่าไปอย่างนั้นไปอย่างนี้แล้วก็ปล่อย
เออเออเออ
มาเห็นอีกทีเอ้า
เปลี่ยนทรงไปเสร็จแล้ว
ใช่ใช่ใช่
กลับด้านอีกด้านนะ
ไม่บอกเลยครับผมบางทีผมก็ดัดลอกไว้
อืม
ไม่ให้รู้ เรียกความสนุกของการเล่น
ใช่ใช่ใช่
พอเดี๋ยวนี้ก็
อืม
ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านก็ไม่ไปเลยไม่ไปไหนเลยครับ
เขาไม่มีงานนะเนาะไม่มีงานงานแต่งงานบวช
มีก็คงไม่ไปแล้ว
อืม ช่วงนี้นะ
แต่ช่วงนี้หรือช่วงหน้าก็คงไม่ไปอยู่บ้านไม่ไปไหนเลยครับ
บ้าน ก็ดี
แล้วก็อยากไปทำอะไรแล้ว เลี้ยงบอนไซอยู่บ้านดีกว่า
เพลินๆไปนะ
ใช่ ก็ทำผักออร์แกนิกกินเอง
เข้าท่า
ก็เลี้ยงปลาเลี้ยง ไอ้นู่นไอ้นี่ของเราไว้
โอ้ โหนะเสม นี่ยังใบใหญ่อยู่นะใบเบลเลอร์เลยดู
ครับ
รอ
ไม้เพิ่งจะ20 ปีได้มั้ง
รอหน่อยรอหน่อยอีกหน่อยใบก็เล็ก
20 ปีได้ต้นเนี้ย20 กว่า ไม่20 ปีหรอก20 กว่า
ฐานเอ็นขึ้นมาอย่างนี้ นี่มีรอยกรีดเลยนะเนี่ย
ไม้อย่างวัยรุ่น <laughs> อย่างรุ่น
หนามพรม
ครับ
น้ำเพมบ้านนะเสียมนี่สวนนะเสียมนี่หลายต้นเหมือนกันนะเนี่ยเยอะ
อ๋อไม้เก็บ
นี่ต้นนี้รอ
น้ำพรมมันเป็นไม้ที่ต้องเก็บ สะสมไว้
อลังการรอเบลเลอร์
ไม้ยังไม่ได้ทำตอนนั้น ยังไม่ได้ทำอะไรเลย คือบอนไซเนี่ยถ้าเกิดไม่ไปไหนอยู่บ้านน่าจะดี
ต้องดูแลนะให้น้ำให้ท่านะ
เรื่องธรรมดาครับ
พลาดไปหน่อยก็
เรื่องธรรมดา
เอาเรื่องเลยล่ะ
คนที่พลาดคือคนที่ไม่ดูแล
อืม
ทิ้งต้นไม้ตายอย่างเงี้ยครับ
นี่ก็หมากเมา ต้นนี้สไตล์ญี่ปุ่นเลยตอนนี้
ถ้ามันเป็น ไอ้นั้นเราก็จำหน่ายไปมั้งเพราะว่ามันเยอะเกินเงี้ยเราเอาไว้แค่กำลังเราเลี้ยงไว้พอ
อืม
เอาเล่นแค่สนุกพอ
พุท พุทธป่า
ต้นนี้มีดอกนะมันเพิ่งจะหมดดอกไป ดอกมันจะช่วงเมษา
เออมาไม่ทันตัวนั้นนะช่วงนั้นช่วง
ดอกข้าว ดอกกล้วย
ไอ้นั่นนะดอกไอ้นะเดี๋ยวดอกต้นมะลิวัลย์เนาะ วันนั้นเห็นเที่ยว
มะลิวัลย์หมดฤดูไปแล้ว
เคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ก็น้ำพรมครับที่มีดอกมีลูกมีดอกก็น้ำพรม
อืม ตะโกนะเสม
อันนี้ก็น้ำผมสุกมีดอกด้วยมีลูกด้วยสุกด้วย
นี่ไงต้นนี้ไงน้ำพรม ที่กำลังถ่าย
ไม้เก็บสะสม
ใหญ่มาก
มันอย่างนั้นก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับไม่ได้ทำอะไรไว้อย่างนี้ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยๆทำไปเรื่อยๆ คือมันใส่มันรีบไม่ได้นะครับมันต้องค่อยๆไป
ใช่ ไปบังคับเขาไม่ได้อีก ไปเร่งเขามากก็ไม่ได้นะ
ไม่สมควรจะเลี้ยง เพราะว่าถ้าเลี้ยงยิ่งโตช้ายิ่งดีครับเนื้อไม้ยิ่งแข็งยิ่งแกร่ง เลี้ยงไปวันถ้าเราเลี้ยงปุ้ยเลี้ยงยาเนี่ยมันบางทีไม้มันเนื้อมันอ่อนกิ่งก้านมันอ่อนแต่อายุมันจะไม่ยืนพอเลี้ยงไปนานๆแล้วกิ่งมันจะทิ้ง
นี่หลักการนี่แหละที่ทำให้ หลายๆคน
ส่วนใหญ่มันไม้กิ่งมันจะอ่อนไป หรือรีบจบ บอนไซต้องเลี้ยงให้มันอายุนานๆ
อย่างเช่นต้นนี้ใช่ไหมเนี่ยอายุมากที่สุด
30 ปีแล้วอะค่อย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 เข้าฟอร์ม ให้30ไปแล้วกิ่งก้านมันจะเริ่มแก่เริ่มเป็นแก่นแข็งแรง เนื้อไม้จะแข็งแกร่ง ถ้าอ่อนๆเงี้ย มันจะ ต่อไปนานๆแล้วมันก็จะเริ่มทิ้งกิ่งทิ้งแขนง
แต่ต้นนี้มาทีไรก็ไม่เคยทิ้งสักที ต้นนี้อายุเยอะมาก
แล้วนี่ก็30 กว่า
ผมเคยได้มาลิดใบแล้วต้นนี้ มีไซส์เล็กๆ ถ่ายไม่หมดแล้วครับเพื่อนๆ ผมแดดร้อนแล้วครับ ไม่ได้มาตั้งนานเลยถ่ายเอาเป็นหอมปากหอมคอนะครับ
คือตอนนี้มัน
เขาแตกนะแตกงามดีจัง
อายุเริ่มมากก็ทำไม่ค่อยไหวก็เอาไว้แค่แบบ พอดูแลไว้
สนุกสนุกเรานะ
ใช่เอาแค่สนุกก็พอ
เดี๋ยวจบด้วยต้นไหนดี โอ้เอาลมก่อนโอเคนะเสมขอบคุณมากวันนี้มาเที่ยวมาหา เดี๋ยวเป็นต้นนี้แล้วกัน เก่าๆซากๆสวัสดีครับเพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยครับ